รถไฟขบวนรานสร่างเนาะขบวนทมิตรที่เกื่อนใหญ่เข้ามาประเทศลาวเขากำลังมาหอดสถานีบเตีนปัจจุบันเนาะขบวนรานสร่างไอ้บัญชี กวนกาอยู่ด่านบนเต็นแล้วก็จะเดินทางลงส่นครคอนหลวงบรรยากาศกอฝนตกตอนหับรถไฟใหม่บนลานสร้าง ม้วมีความสวยงามสมควรเนาะเปไฟ จอดอยู่โบเตนเนะาะเกลกะทีมงานภาษีทีมงานโยธาพอจะได้ลงกฎกาเช็คก,ก่อนจะส่งไปลงไปนครหลวงอีกจังทีมงานฝ่ายจีน,น,จนกฎการหอมก,ก,กัน